สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่องหวยฟรีลอตเตอรี่ไทยนะครับ วันนี้เราจะมาลงชุด 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ หรือว่าเลขบนนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตไม่มีใครทราบนะครับ ว่าผลรางวัลจะออกอะไร อันนี้เป็นชุดสรุปที่เราลงไว้งวดที่แล้วนะครับ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ผลปรากฏว่าเข้ามานะครับ ที่ 4 ชุดที่เป็นชุดเน้นก็เข้ามาตรงนะครับงวดนี้ 93 หลัก 10 ที่เลือกมา 589 นะครับ มาที่เลข 9 หลักหน่วย 2 3 4 5 ก็เข้ามาที่เลข 3 นะครับ ส่วนหลักร้อยนี่ผิดนะครับ หลักร้อย วันนี้หลักร้อยเราจะคิดสูตรใหม่มาแทนนะครับ มาให้เดี๋ยวทีนี้ ในงวดนี้เราก็จะมาตามสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่เข้ามา ก็จะมีสูตรหลัก 10 สูตรนี้นะครับ 2 สูตรที่เข้ามา แล้วก็หลักหน่วย หลักหน่วยก็มี 2 สูตรนะครับที่เข้ามา ส่วนหลัก 10 สูตรนี้เราคิดสูตรใหม่มาเพิ่มให้นะครับ เป็น 3 สูตรเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูนะครับงวดนี้ว่าจะได้ตัวไหน เรามาเริ่มจากหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบน สูตรนี้นะครับ งวดที่แล้ว 2 3 4 5 งวดนี้ เรามาดูกันนะครับ ไม่ใช่ 2 3 4 5 3 4 5 7 นะครับ 3 4 5 7 ของงวดที่แล้ว ผลปรากฏว่ามาที่เลข 3 ผลรางวัลที่ออกคือ 8 9 3 เรามาตามต่อนะครับ งวดนี้ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลัก10ล่างบวกหลัก10ล่าง หลัก10ล่างก็คือ เลข5นะครับออก59เป็น5บวก5แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่2หลักหน่วยเลขหน้า ครั้งที่2ก็คือเลข4นะครับ ออก594นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2ออก594หลักหน่วยคือเลข4แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วย ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1นะครับหน่วยท้ายครั้งที่1ก็คือเลข5ออก595นะครับครั้งที่1 3ตัวท้ายครั้งที่1 595หลักหน่วยคือเลข5แล้วก็บวกด้วย หลักหน่วย ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2ก็คือเลข0นะครับ110นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2ก็จะเป็น5บวก5เป็น10บวก4เป็น14 14บวก5เป็น19นะครับบวก0ก็เป็น19ได้เลข9เพิ่มไป1แต้มนะครับเป็น10เพิ่มอีก1เป็น11ได้เลข1ตัวนี้เพิ่ม2นะครับ1เพิ่ม2ก็เป็น3ตัวแรกบวก1บวก1นะครับตัวนี้บวก2ได้9013นะครับหลักหน่วยนะครับสูตรที่1หลักหน่วยได้9013สูตรที่2นะครับที่เข้ามา ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ผลรางวัลที่ออก893หลักหน่วยนะครับคือเลข3สูตรนี้นะครับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักแสน หลักแสนคือเลข8หลักร้อยบน คือเลข8หน่วยบนคือเลข3 แล้วก็หน่วยล่าง คือเลข9ก็จะเป็น8บวก8เป็น16บวก3เป็น19 19มาบวก9อีกก็เป็น28นะครับได้เลข8นับเพิ่มนะครับ8 9 0 1นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา สูตรที่2นะครับได้8 9 0 1อันนี้หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยแล้วเอาแค่2สูตรนี้นะครับงวดนี้ ทีนี้เรามาดูหลัก10หลัก10หลัก10นะครับสูตรนี้นะครับที่เข้ามา8 9 1 8 9 1หลัก10คือเลข9นะครับตัวที่มาคือเลข9ออก8 9 3หลัก10เอามาตามต่อนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนก็คือเลข3บวกหน่วยหน้าครั้งที่1ก็คือเลข7บวกด้วย10ท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2คือเลข1และก็หน่วยท้ายครั้งที่2คือเลข0ก็จะเป็น3บวก7เป็น10บวก1เป็น11นะครับได้เลข1ตัวแรกบวก1นะครับได้เลข2แล้วก็บวกด้วย2ได้เลข4หลัก10นะครับ สูตรที่1ได้1 2 4นะครับหลัก10เรามาดูสูตรที่2 สูตรที่2งวดที่แล้ว890นะครับก็คือสูตรนี้890ตัวที่มานะครับหลัก10คือเลข9ออก893เอามาตามต่อนะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็เป็นหลักแสนบวกหลักหมื่น หลักแสนก็คือเลข8หลักหมื่นก็คือเลข3บวกด้วยหลัก10บน คือเลข9บวกด้วย10ท้ายครั้งที่2ก็คือเลข1 10ท้ายคอ2หน่วยบน โทษทีนะครับ หลักแสนคือเลข8นะครับหลักหมื่นคือเลข3 10บนคือเลข9บวกด้วยหน่วยบนก่อนนะครับ หน่วยบนก็คือเลข3หลักแสนนะครับรางวัลที่1 8 3 7 8 9 3นะครับหลักแสนคือเลข8หลัก หมื่นคือเลข3แล้วก็หลัก10บนคือเลข9เมื่อกี้ถูกแล้วนะ แล้วก็บวกหน่วยบน หน่วยบนคือเลข3แล้วก็10ท้ายครั้งที่2ก็คือเลข1 10ท้ายครั้งที่2ออก110นะครับ2 3ตัวท้ายครั้งที่2 110หลัก10คือเลข1ก็จะเป็น8บวก3เป็น11บวก9เป็น20 20บวก3เป็น23 23บวก1เป็น24นะครับได้เลข4 4ตัวนี้ลบ1นะครับ ได้เลข3แล้วก็บวก2บวก2นะครับได้เลข5สูตรที่2นะครับ ได้4 3 5หลัก10 4 3 5ทีนี้เรามาดูสูตรที่3นะครับสูตรที่3เป็นสูตรใหม่ มันเข้ามา6งวดนะครับสูตรนี้ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก286นะครับตำแหน่งที่ใช้บวกกันเดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาดูนะครับ4บวก9เป็น13 13บวก5เป็น18สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มได้เลข8แล้วเพิ่ม3เป็น11 11เพิ่ม3เป็น14นะครับเอาตัวท้าย ก็จะได้8 1 4นะครับหลัก10บนตัวที่มานะครับคือเลข8งวดต่อมานะครับ7บวก3เป็น10บวก3อีกเป็น13ได้เลข3เพิ่ม3เป็น6 9นะครับ3ตัว ตัวที่มานะครับคือเลข9หลัก10งวดต่อมานะครับ6บวก7เป็น13 13บวก5เป็น18ได้เลข8เพิ่ม3เป็น11เพิ่ม3เป็น14ได้8 1 4นะครับ ออก8 1 1นะครับตัวที่มาคือเลข1งวดต่อมานะครับ4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9ได้เลข9เพิ่มไป3แต้มเป็น12 12เพิ่ม3เป็น15นะครับเอาตัวท้าย ผลรางวัลที่ออก997นะครับตัวที่มาคือเลข9งวดต่อมานะครับ9บวก3เป็น12บวก6เป็น18ได้เลข8เพิ่มไป3เป็น11เพิ่ม3เป็น14ได้8 1 4นะครับ ออก083นะครับตัวที่มาคือเลข8งวดต่อมานะครับ4บวก2เป็น6 6บวก7เป็น13ได้เลข3 3เพิ่ม3เป็น6 6เพิ่ม3เป็น9ได้3 6 9นะครับ ผลรางวัลที่ออกคือ893นะครับตัวที่มาคือเลข9งวดนี้นะครับ3บวก9เป็น12 12บวก4เป็น16 6เพิ่ม3ได้9 9เพิ่ม3เป็น12นะครับ ได้6 9 2ตัวไหนจะมานะครับ สูตร ที่3หลัก10 6 9 2ทีนี้เรามาดูหลักร้อยนะครับหลักร้อยเป็นสูตรใหม่ โทษทีนะครับลืมบอกนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันของสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักสิบ เลขหน้าครั้งที่2นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยของ เลขหน้าครั้งที่2เหมือนกัน10หน้าคอ2แล้วก็หน่วยหน้า คอ2นะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อย งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามา งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก567นะครับ งวดแรกนะครับ5บวก1เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก3เป็น14 14บวก1เป็น15นะครับ5 6 7 8นะครับนับเพิ่มไปนะครับ ผลรางวัลที่ออก5 6 7นะครับหลักร้อยคือเลข5งวดต่อมานะครับ3บวก1เป็น4 4บวก7เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก1เป็น17ได้เลข7นับเพิ่มไป4ตัวนะครับ7 8 9 0ออก9 6 7นะครับตัวที่มานะครับคือเลข9งวดต่อมานะครับ1บวก6เป็น7 7บวก7เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก1เป็น20นะครับได้เลข0เพิ่มไปนะครับ0 1 2 3ออก2 5 8นะครับตัวที่มาคือเลข2งวดต่อมานะครับ4บวก7เป็น11บวก8อีกเป็น19บวก0บวก1เป็น20นะครับได้เลข0 0 1 2 3นะครับออก2 8 6ตัวที่มาคือเลข2งวดต่อมานะครับ7บวก3เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก1เป็น21ได้เลข1 1 2 3 4นะครับออก3 9 1ตัวที่มานะครับคือเลข3งวดต่อมานะครับ6บวก9เป็น15บวก1เป็น16 16บวก8เป็น24 24บวก1เป็น25นะครับได้เลข5 5 6 7 8ออก8 1 1นะครับตัวที่มาคือเลข8งวดต่อมานะครับ4บวก5เป็น9บวก1เป็น10 10บวก7เป็น17บวก1เป็น18ได้เลข8 8 9 0 1ออก9 9 7นะครับตัวที่มาคือเลข9งวดต่อมานะครับ9บวก9เป็น18บวก7เป็น25 25บวก3เป็น28 28บวก1เป็น29นะครับได้เลข9 9 0 1 2นะครับออก0 8 3นะครับตัวที่มาคือเลข0 4บวก4เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก6เป็น17 17บวก1เป็น18นะครับได้เลข8 8 9 0 1นะครับออก8 9 3นะครับตัวที่มาคือเลข8ของงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้นะครับ7บวก7เป็น10ไม่ใช่โทษทีครับ3บวก7เป็น10 10บวก3เป็น13บวก1อีกเป็น14บวก1อีกเป็น15นะครับ ได้เลข5เพิ่มไปนะครับ 3บวก7เป็น10บวก3เป็น13บวก1เป็น14บวก1เป็น15 5 6 7 8นะครับตัวไหนจะมา หลักร้อยนะครับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ หลักหมื่นคือเลข3หลักพันคือเลข7หลักหน่วยบนคือเลข3และก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับคือเลข1และก็1ตัวนี้คือ1คงที่นะครับบวก1คงที่หลักร้อยเราได้แล้วนะครับ5 6 7 8เราได้ครบ3หลัก หลักร้อยสูตรเดียวนะครับ5 6 7 8ถ้าเรามาดูนะครับ3สูตรมีตัวไหนชน ก็จะมีเลข2กับเลข4นะครับ เลข2กับเลข4แต่งวดนี้เน้นไปที่เลขคู่นะครับหลัก10เพิ่มเลข6มาอีก1ตัวนะครับ2 4 6หลักหน่วย มีแค่2สูตรนะครับที่ลงให้ดูตัวที่ชนก็จะมี901 901นะครับตัวที่ชน3ตัวก็ จะเป็น0 1 9ถ้าเรามาจับคู่กันนะครับ หลัก10 2 4 6หลักหน่วย 0 1 9ทั้งหมดก็จะได้9คู่ชุดนะครับก็จะมี 2 0 2 1 2 9 4 0 4 1 4 9 6 0 6 1 6 9นะครับ ท่านผู้ชมชอบคู่ไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับมันจะมาตามสูตรที่เราคิดคำนวณหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่าท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกตัวไหนคิดค้นสูตรมาก็มาฝากกันมาแบ่งปันกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าจะ เลือกนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับ ถ้าในหลัก 10 ก็ชอบไปที่เลข 2 กับเลข 6 นะครับ ถ้าในหลักหน่วยก็เลข 1 กับเลข 9 นะครับที่ชอบ ก็ในชุดนี้นะครับความน่าจะเป็นนะครับอันนี้เป็นเพียงการคาดคะเนคาดเดาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะออกตามนี้หรือเปล่านะครับส่วนหลักร้อย 5 6 7 8 นะครับ ถ้าว่าเยอะก็จะเลือกมา สักครึ่งหนึ่ง2ตัวนะครับหรือท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกนะครับผมจะเลือกมาที่เลขคี่นะครับ5แล้วก็7นะครับ2ตัว อันนี้คือหลักร้อยนะครับอันนี้คือหลัก10อันนี้คือหลักหน่วยนะครับจะมาหรือไม่นะครับท่านชอบคู่ไหนก็ลองเอาหลักร้อยมาใส่นะครับถ้า3ตัวนะครับ5กับ7นะครับ จะมีคู่ไหนตรงใจหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับอันนี้มัน เราก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเป็นเพียง สูตรการคิดคำนวณนะครับเป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้นนะครับที่เอามาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับหรือว่าเรามาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปเสี่ยงอะไรนะครับเรามาคิดกันเล่นๆหรือจะดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุด3ตัวท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่16 ตุลาคมนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตาม สูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับมันจะมาไหมงวดนี้ งวดที่แล้ว เข้ามา งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีนะครับโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะซื้อตัวไหนก็ขอให้เป็นตัวเลขที่ถูกรางวัลแล้วกันนะครับผม ก็ย้ำเตือนกันนะครับเอาแค่พอมีลุ้นนะครับเอาแค่พอได้ลุ้นเล็กๆน้อยๆก็พอ อย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับกับตัวเลขกับการเสี่ยงโชคนะครับเพราะว่ามันก็ถูกยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับที่เอามาให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบจะตามก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ประจำงวดวันที่16ตุลาคมก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ